เฮ้ยมึงกดบันทึกยังอ่ะ กดยัง
ไหนดูดิ กดแล้วกดแล้ว
ไอ้ไอ้แม็กออก
อันนี้ไม่แปลกไอ้หลีหลี
เออตอนนี้เป็นสิทธิ์ฟิล์มลูกเจเปิลนะครับ โบกมือ bye bye อันนี้ทำไงทำไงเนี่ยนั่งยิงเลยครับทำไงจะแตกวงไหมระวังสักการะคารนะครับ อ๋อสักนิดสักหน่อยก็ยังดีเอ้ยมียกมือยังไงยกมือ ไงล่ะไงล่ะทำไง เอาไงครับ ใจเย็นนะครับ <laughs> ที่มืดนะครับ เออต่อให้หน่อยดิ ทิมเข้าไปโอ้แตกวงเรียบร้อยครับ ตอนนี้สิทธิ์โดนลูกเจปูนะครับ ทำไงโอ้โหทิมไปแล้วโอ้โหไม่เข้าครับ นี้เป็น กาฟิล์มนะครับกาฟิล์มขาล็อกครับ ทำไงครับ ยิง ปาบเขาให้ไปนู่นเลย มันก็จะโหดอ่ะ ยิงซึบมีแคสตูดกันนิดหน่อย
แม่ลูกไหนอ่ะ